เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมพาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี 2008 เครื่อง 1.6 เครื่องดีเกียร์ดีครับช่วงล่างแน่น วิ่งทางไกลได้สบายครับไม่มีปัญหารถพร้อมใช้ได้เลย กับราคาเพียง 60,000 บาทเท่านั้นเองสวยๆหล่อๆครับพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีเล่มครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับ ปี 08 ล้อแม็กสวยเลยครับแม็กเงาวับมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยไปขับเที่ยวขับโชว์กันหล่อๆได้เลยในราคาเพียง 60,000 บาทเท่านั้นเอง ห้องเครื่องสวยสะอาดคันหน้าเดิมบางไม่มีรอยชนหนัก ภายในหุ้ม VIP ไว้ครับสวยงามมากๆมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยเกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่นครนายกนะครับท่านใดสนใจเข้าไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ